สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชม วันนี้เรานำเสนอกับ สามสิบหก เอส พี นั่นนั่นเองนะครับรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับคันนี้ รถเดิมไม่ได้ติดตั้งใบมีดด้านหน้านะครับทางร้านติดตั้งใบมีดด้านหน้าให้ใหม่นะครับเป็น ใบมีดด้านหน้าคันล่างของค่าย NASA นั่นเองนะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับให้เป็นผานพรวนใหม่นะครับของค่าย NASA เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับใบมีดด้านหน้าใหม่แล้วก็ผานพรวนใหม่เป็นจากค่าย NASA นะครับเป็นผานหก หกยี่สิบสองนะครับ ผานใหม่ๆเลยนะครับจากค่าย NASA นะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับต้องการหารถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ไว้ใช้งานไร่งานนาก็ได้นะครับลูกค้าทำนาก็ได้นะครับสามสิบหกแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct Injection นะครับระบบเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเป็น Synchro Shuttle นะครับด้านท้ายเก็บงานนะครับเก็บงานจุดรั่วซึมนะครับเปลี่ยนซีลล้อนะครับเก็บงานสีด้านท้ายให้นิดนึงนะครับ นี่เลย ปีห้าเจ็ดนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับลูกค้า สีสันเดิมๆ ยางก็โอเคครับสี่เส้นลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสองชั่วโมงนะครับ เครื่องยนต์โอเคครับผม ราคาสุดคุ้มเลยนะครับคันนี้ สามสิบหก เอส พี นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่ผานพรวนใหม่นะครับ อ่า สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ สามสิบหก เอส พี แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ